สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนค่ะ วันตรุษจีนเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน คล้ายวันสงกรานต์ของชาวไทย ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างมาก มีการหยุดงานเป็นเวลายาว โรงเรียนสถาบันการศึกษาปิดเทอม ปิดเรียนฤดูหนาว ในช่วงนี้เหลือเพียงแต่บางอาชีพที่ต้องทำหน้าที่พิเศษที่ไม่สามารถหยุดงานได้ในวันตรุษจีน หน่วยงานห้างร้านต่างจะหยุดงานเป็นเวลา 3-4 วัน เพื่อตระเตรียมจัดงานปีใหม่นี้ มีการทำความสะอาดบ้านเรือนผ่านปีใหม่ อย่างสะอาดสดใส ร้านค้าห้างสรรพสินค้า ต่างเต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แก่เด็กๆ ซื้อของขวัญให้แก่ญาติสนิทมิตรสหาย ซื้อบัตรอวยพรในโอกาสมงคล ในตลาดคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาซื้อปลา เนื้อสัตว์ เป็ดไก่ และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่ของจีน ทุกคนต่างดูแจ่มใสมีความสุข เด็กๆสวมเสื้อผ้าใหม่ ทานลูกกวาดขนมหวานเล่นพลุประทัดอย่างรื่นเริงค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ปฏิทินวันตรุษจีนพุทธศักราช 2565 หรือคริสตศักราช 2022 วันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันจ่าย วันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 เป็นวันไหว้ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เป็นวันเที่ยว วันตรุษจีน หนึ่งคืนก่อนวันขึ้นปีใหม่จีน คือวันสุดท้ายของปีนั่นเอง เป็นคืนที่ครึกครื้นที่สุด ใครที่ไปทำงานต่างห่างจากบ้าน ต่างก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกลับมาฉลองวันปีใหม่ที่บ้าน ช่วงมื้อค่ำคืนก่อนที่จะขึ้นปีใหม่จีน ทุกคนในครอบครัวจะนั่งกันพร้อมหน้า ล้อมโต๊ะอาหาร ชนแก้วอวยพรปีใหม่กัน ในช่วงเวลานี้ทุกบ้านจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ประวัติวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของจีน วันตรุษจีนนั้นคล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตก ร่องรอยของประเพณีพิธีกรรม ความเป็นมาของการฉลองตรุษจีนนั้น มีมานานกว่า 100 ปี จริงๆแล้วนานมาก จนไม่สามารถย้อนกลับไปดูว่าเริ่มต้นฉลองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรุษจีนนั้นเป็นที่รู้จักและจำได้ทั่วกันไปว่าเป็นการฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและการฉลองเป็นเวลายาวนานถึง 15 วัน การเตรียมงานฉลองส่วนใหญ่จะเริ่ม1เดือนก่อนวันตรุษจีน คล้ายกับวันคริสต์มาสของประเทศตะวันตก เมื่อผู้คนเริ่มซื้อของขวัญสิ่งต่างๆ เพื่อประดับบ้านเรือน อาหาร เสื้อผ้า การทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้นในวันก่อนวันตรุษจีน บ้านเรือนจะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงล่าง หน้าบ้านยันท้ายบ้าน ซึ่งหมายถึงการกวาดเอาโชคร้ายออกไป ประตูหน้าต่างมีการขัดสีฉวีวรรณ ทาสีใหม่ ซึ่งสีแดงเป็นสีนิยม ประตูหน้าต่างจะถูกประดับประดาด้วยกระดาษที่มีคำอวยพรอย่างเช่น อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย และอายุยืนเป็นต้น ที่มาของวันตรุษจีน เกิดจากการจัดขึ้นเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนั้น ประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิ จึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน อาหารวันตรุษจีน ประเพณีและพิธีกรรมต่างๆนั้น ผูกไว้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่อาหารไปจนถึงเสื้อผ้า อาหารค่ำนั้นประกอบด้วยอาหารทะเลและอาหารนึ่ง เช่น ขนมจีบ ซึ่งแต่ละอย่างจะมีความหมายต่างๆกัน อาหารอันโอชะอย่างเช่นกุ้ง จะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองและความสุข เป่าฮื้อ แห้ง หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี สลัดปลาสดจะนำมาซึ่งโชคดี สาหร่ายดูคล้ายผมแต่กินได้ จะนำความร่ำรวยมาให้ และขนมต้มหมายถึงบรรพชนอวยพร เสื้อผ้าวันตรุษจีน การใส่เสื้อผ้าสีแดงถือเป็นสีที่มงคล เป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไป และการใส่สีดำหรือขาวเป็นสิ่งต้องห้าม ซึ่งสีเหล่านี้ถือเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ หลังจากอาหารค่ำทุกคนในครอบครัวนั่งกันจนเช้า เพื่อรอวันใหม่โดยการเล่นเกม เล่นไพ่ หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับตรุษจีน และในวันนี้จะต้องไม่โกรธ ริษยา หรือไม่พอใจ เพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง อาหารไหว้เจ้าวันตรุษจีน ในวันฉลองตรุษจีน อาหารจะถูกรับประทานมากกว่าวันอื่นๆในปี อาหารชนิดต่างๆที่ปฏิบัติกันจนเป็นประเพณี จะถูกจัดเตรียมเพื่อญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง รวมไปถึงคนรู้จักที่ได้เสียไปแล้ว ในวันตรุษครอบครัวชาวจีนจะทานผักที่เรียกว่า ไช่ ถึงแม้ผักชนิดต่างๆที่นำมาปรุงจะเป็นเพียงรากหรือผักที่มีลักษณะเป็นเส้นใย หลายคนก็เชื่อว่าผักต่างๆมีความหมายที่เป็นมงคลในตัวของมัน เม็ดบัวหมายถึงการมีลูกหลานที่เป็นชาย เกาลัด มีความหมายถึงเงิน สาหร่ายดำ คำของมันออกเสียงคล้ายความร่ำรวย เต้าหู้หมักที่ทำจากถั่วแห้ง คำของมันออกเสียงคล้ายเต็มไปด้วยความร่ำรวยและความสุข หน่อไม้ คำของมันออกเสียงคล้ายคำอวยพรให้ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสุข เต้าหู้ที่ทำจากถั่วสดนั้นจะไม่นำมารวมกับอาหารในวันนี้ เนื่องจากสีขาวซึ่งเป็นสีแห่งโชคร้ายสำหรับปีใหม่ และหมายถึงการไว้ทุกข์ ปลาทั้งตัวเป็นตัวแทนแห่งการอยู่รวมกัน และความอุดมสมบูรณ์ ไก่สำหรับความเจริญก้าวหน้า ซึ่งไก่นั้นจะต้องยังมีหัว หาง และเท้าอยู่ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ เส้นหมี่ไม่ควรตัด เนื่องจากหมายถึงชีวิตที่ยืนยาว ในทางตอนใต้ของจีน อาหารที่นิยมที่สุดและทานมากที่สุดได้แก่ ข้าวเหนียวหวานนึ่งบะจ่างหวาน ซึ่งถือเป็นอาหารอันโอชะ ส่วนทางเหนือได้แก่ หมั่นโถและติ่มซำ เป็นอาหารที่นิยม อาหารจำนวนมากที่ถูกตระเตรียมในวันเทศกาลนี้มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยของบ้าน สำหรับคลิปนี้นะคะ คิดว่าถ้ามีประโยชน์สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ